หมูกรอบ ซึ่งหมูกรอบทำยังไงให้มันแตกต่าง แปลกใหม่ การผลิตต่างกันของพี่มันจะต้องมีการอบแล้วก็ลมควันหมัก 2 วัน อบ 1 แล้วก็ลมควันต่อ แล้วก็เตรียมทอดอีก 3 วันกว่าจะได้หมูกรอบขึ้นมาชิ้นหนึ่งนี่คือหมูกรอบเบคอน มีความพิเศษที่ตัวเนื้อมันเป็นแบบเบคอน มีกลิ่นลมควันที่ไม่เคยกินที่ไหนแน่ๆ ถ้าออกงานแฟร์แบบนี้ค่ะ ต่ำๆเลยนะ ประมาณ100 โล peak ๆเลยก็ประมาณวันละ200-300 สวัสดีค่ะ ชื่อทรายนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านอีโตบินหมูกรอบเบคอนค่ะ product ที่นำมาก็จะเป็นหมูกรอบเบคอนมี 3 ไซส์นะคะ ก็จะมีไซส์เล็กอยู่ที่ราคา 99 บาทค่ะ 100 กรัม ไซส์กลางนะคะ อยู่ที่ราคา 240 บาท 250 กรัมค่ะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ประมาณครึ่งโล 480 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นขาหมูแฮมเยอรมันในเซตก็จะมีขาหมูกับน้ำจิ้มให้ 2 แบบเลย ราคาอยู่ที่เซตละ 350 บาท แล้วก็จะเป็นหมี่คลุกหมูกรอบเบคอนค่ะ ที่ในเซตจะมีเป็นน้ำพริกกากหมูไว้ให้ด้วยเซตละ 95 บาท ตอนนี้เปิดมาประมาณเข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ถือว่าเกินคาดแบบมาก ๆ เลย เพราะว่าตัวของเราคืออยากจะให้คนส่วนใหญ่เนี่ยได้ลิ้มรสชาติความแปลกใหม่ความอร่อยที่เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่ของวงการหมูกรอบ แน่นอนว่าทุกคนนะเคยทานหมูกรอบกันอยู่แล้ว แต่ว่าแน่นอนว่าไม่มีใครเคยทานหมูกรอบเบคอน ซึ่งพี่ก็เลยได้มีการคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา ก็อยากให้ลิ้มรสชาติของหมูกรอบเบคอน มองเผินๆเหมือนกัน แต่พอแบบสับชิมไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะว่าของพี่มีกลิ่นลมควันกลิ่น smoke เข้ามา แล้วก็เนื้อนุ่มวิธีในการหมักกับอบของพี่อ่ะเป็นกระบวนการที่ใช้เวลา process มันค่อนข้างเยอะ การผลิตต่างกันค่ะ เพราะว่าของพี่มันจะต้องมีการอบแล้วก็ลมควันหมัก 2 วัน อบ 1 แล้วก็ลมควันต่อ แล้วก็เตรียมทอดอีกบอกเลยนะว่า 3 วันแน่ๆกว่าจะได้แบบหมูกรอบขึ้นมาชิ้นหนึ่งก็คือว่าพี่มีโรงงานผลิตแล้วก็แปรรูปหมูอยู่แล้วนะคะแล้วก็เลยอยากจะคิดค้น product ใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยทานกันนั่นก็คือเป็นหมูกรอบ ซึ่งหมูกรอบทำยังไงให้มันแตกต่าง แปลกใหม่ มา collab ทำเป็นเบคอนไหมเพราะเราก็ชื่นชอบทั้งหมูกรอบทั้งเบคอน ก็เลยให้ทีในทีมที่เป็น food sci อยู่แล้วได้มีการคิดค้นสูตร ส่งให้คู่ค้าได้ test ลิ้มรสชาติ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรให้เข้าปากกับคนส่วนใหญ่ก็เลยกลายมาเป็นสูตรปัจจุบัน ก็คือเริ่มแรกอ่ะพี่มีการขายส่งให้กับพวกร้านอาหารผับบาร์ก่อน แล้วพี่ก็เลยมาแตกแบรนด์เป็นแบรนด์อีโต้บิน ก็คือว่าพอเราขายส่งเนี่ยเราก็อยากทำยังไงที่จะให้คนส่วนใหญ่หรือว่าแบบพื้นที่ต่างๆเนี่ยได้เข้าถึงง่าย แล้วก็ได้กินของอร่อย แล้วก็แปลกใหม่แบบนี้ก็เลยเลือกลงงานแฟร์ตามงานต่างๆค่ะ เพื่อให้คนแต่ละพื้นที่อ่ะได้เข้ามาทานกัน เริ่มที่งานเกษตรแฟร์กำแพงแสน ซึ่งงานแรกน่ะขายอยู่ประมาณ 600ถึง700 โลต่อยอดไปที่งานเกษตรแฟร์บางเขนซึ่งผลตอบรับดีเกินคาดมากๆ มีลูกค้ามาทาน มีการบอกต่อรีวิว ซึ่งวันต่อๆมาเงี้ยยอดก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำให้กำลังการผลิตก็หนักขึ้น แต่ว่ายอดขายก็ดีขึ้นเข้าไปอีก ถ้าปัจจุบันถ้าออกงานแฟร์แบบนี้ค่ะ ต่ำๆเลยนะ ประมาณ100 โล แต่ถ้าเกิด peak ๆเลยก็ประมาณวันละ 300 เพิ่ม product เข้ามาทานง่ายๆ แล้วก็เก็บทานได้เป็นหมี่คลุกหมูกรอบเบคอน ซึ่งน้ำพริกกากหมูที่อยู่ในเซตก็คือเป็นสูตรผลิตจากโรงงานด้วย สูตรหมี่ก็คิดค้นสูตรเองของโรงงานเอง หมูกรอบเบคอนก็ของโรงงานเองก็เลยเป็น product ใหม่แล้วก็ฮอตฮิตติดตลาดตลอดกาลแน่นอน คือถ้าเรียกได้ว่าถ้ามองเป็นหมูกรอบคู่แข่งพี่เยอะมาก แต่พอพี่บอกว่าพี่ไม่ใช่หมูกรอบพี่คือหมูกรอบเบคอน มีความพิเศษที่ตัวเนื้อมันเป็นแบบเบคอน มีกลิ่นลมควันที่ไม่เคยกินที่ไหนแน่ๆเข้าปีที่ 3 แล้วอะพี่ไม่มีคู่แข่งในตลาดเลยไม่ว่าจะไปออกงานแฟร์ไหนไม่เคยมีใครขายหมูกรอบเบคอนแน่นอน เรียกว่าเป็นจุดแข็งจุดเด่นเลย ขายส่งมีค่ะ แล้วก็แฟรนไชส์ในอนาคตคิดว่าจะเปิดขายแฟรนไชส์เริ่มต้นอยู่ที่ 10 กิโลกรัมก็สามารถรับไปขายต่อแล้วก็พัฒนา product ทำเป็นเมนูต่างๆ ต่อยอดได้เยอะเลยค่ะ ใครที่อยากทานหมูกรอบเบคอนขาหมูแฮมเยอรมันนะคะ สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้แล้วนะคะ ที่ Facebook อีโต้บินหมูกรอบเบคอนขาหมูแฮมเยอรมันค่ะ หรือว่าเป็นเบอร์นะคะ ติดต่อ 0831644564 แล้วตอนนี้บอกเลยว่านอกจากออนไลน์แล้วถ้าเกิดตามงานแฟร์ต่างๆเนี่ยมีเมนูพิเศษเลย บอกเลยว่าเมนูนี้เขาฮอตฮิตติดตลาดใครที่แบบเคยทานหมี่คลุกไก่ฉีกบอกเลยอีโต้บินไม่มีค่ะ มีเป็นนี่เลยหมี่คลุกหมูกรอบเบคอนที่ในเซตนะคะ มีเป็นน้ำพริกกากหมูบอกเลยว่าแซ่บมากๆตัวนี้นะคะ ทานนี่ในเซตนี่ราคา 95 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ